เมื่อคืนวันที่ สี่ สิงหาคม ฟากฟ้าเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เต็มไปด้วยแสงสีเขียวเจิดจ้า ลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งแหวกอากาศอย่างรวดเร็ว หลายคนอาจจะตกใจนะครับ บ้างก็คิดว่าเป็นโดรนหรือเปล่า บ้างก็กังวลว่าอาจจะเป็นภัยคุกคามหรือว่าภัยร้ายแรง แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ Fireball หรือดาวตกลูกไฟครับ วัตถุจากนอกโลกพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วสูง เมื่อเสียดสีกับอากาศ เกิดการเผาไหม้และแสงสว่างจ้า โดยเฉพาะวัตถุที่มีองค์ประกอบของนิกเกิลอาจทำให้เกิดแสงสีเขียวชัดเจน และในกรณีนี้นะครับ วัดความสว่างได้ถึงลบ สี่จุดหก ซึ่งสว่างกว่าดาวตกทั่วไปและใกล้เคียงกับความสว่างของดาวศุกร์นักดาราศาสตร์เรียกปรากฏการณ์เช่นนี้นะครับว่าดาวตกชนิดระเบิดที่วัตถุอาจจะระเบิดกลางอากาศจากแรงดันและอุณหภูมิสูง แม้จะดูอัศจรรย์นะครับ แต่ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกวันครับ โลกของเรานะครับรับวัตถุจากอวกาศราว สี่สิบ ตันต่อวัน และส่วนใหญ่นะครับตกในทะเลหรือว่าพื้นที่ห่างไกลครับ